ทำแบบทดสอบนะครับ เมื่อผ่านแล้วนะครับ ก็จะได้เกียรติบัตรนะครับ ที่เราสร้างกันไว้นะครับ ก่อนอื่นทุกท่านจะต้องมีเกียรติบัตรสร้างจากโปรแกรม PowerPoint นะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เว้นชื่อไว้นะครับ ID ของ เกียรติบัตรนะครับ ต่อจากนั้นนะครับให้บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ ไปโดยไปที่ไฟล์นะครับ ไฟล์แล้วก็บันทึกเป็น ไปโฟลเดอร์ที่เราเลือกไว้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนนามสกุลตรงนี้นะครับ ให้เป็น PNG นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับอันนี้กรณีนี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ก็เซฟทับไปเลยนะครับ ให้ไปที่สไลด์นี้เท่านั้นนะครับ มาดูซิจะมีไหมนะครับนี่ในโฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้นะครับ จะมี นี่ครับ PowerPoint แล้วก็เป็น PDF เดี๋ยวPNG เรียบร้อยนะครับ รูปภาพนะครับ แล้วก็ข้อสอบนะครับ อย่าลืมนะครับ ตัวข้อสอบนี่นะครับ อ่ะมาเลยครับ มาเริ่มทำกันเลย ไปที่ Google นะครับ Google Login Login อีเมลให้เรียบร้อยนะครับ ไปที่ปุ่ม 9 ปุ่มนะครับ แล้วก็ไปที่ Drive นะครับ จากนั้นนะครับไปสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา 1 อันนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่ใหม่แล้วก็โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับ เราจะได้นี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วเราจะสร้างเกียรติบัตรก่อนนะครับ ให้ไปที่ใหม่นะครับ แล้วก็ Google Slide นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ PowerPoint นั่นเองนะครับ ก็คือเราจะเอารูปเกียรติบัตรขึ้นมาทำนะครับ เกียรติบัตรออนไลน์ในนี้นะครับ ก็ต้องตั้งค่าก่อนนะครับ ไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ แล้วไปกำหนดเองนะครับ ขนาดเซนติเมตรก็คือ 29.7 นะครับ กับ 21.9 นะครับเซนติเมตรนะครับ ใช้นะครับ มันก็จะกลายเป็นขนาด A4 นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ลบข้อความนี้ไปทิ้งซะนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่พื้นหลังนะครับ ไปเลือกรูปนะครับ ก็คือไปเลือก รูปภาพ PNG นะครับ ที่เราสร้างจาก PowerPoint เมื่อกี้นะครับเจอแล้วก็ Open นะครับ มันก็จะขึ้นมาบน Google Slide <coughs> ตรงนี้นะครับแล้วก็เสร็จสิ้นเห็นไหมครับ แล้วก็ จะมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะครับ เพื่อกรอกชื่อให้ระบบกรอกชื่อกับกรอก ID Line นะครับID Line ID เกียรติบัตรนะครับ ไปบันทึกชื่อนะครับ ผมชื่อเล่นชื่อ A นะครับ ผมจะใส่ AIR นะครับ ก็ บันทึกชื่อ AIR ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ให้กลับไปที่โฟลเดอร์ ไดนะครับโฟลเดอร์ อบรมผู้คัดกรองเนาะนี่ไหม AIR ที่เราสร้างนะครับ เกียรติบัตรสร้างแล้วนะครับ ทีนี้เราจะสร้างตัวข้อสอบนะครับ ไปที่ใหม่แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ Google Form นะครับ ทีนี้นะครับต้องสังเกตนะครับว่า เรามีส่วนเสริมตรงนี้หรือยังครับ ถ้าไม่มีนะครับ ให้ไปที่ปุ่ม 9 ปุ่มนะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนเสริมนะครับ แล้วไปโหลดตัว เกี่ยวกับการออกเกียรติบัตรนะครับ กดค้นหาเลยครับตัว C มันจะขึ้นมาเลยนะครับ กด C นะครับ Certificate นะครับ EM นะครับ นี่กรณีนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้ติดตั้งก็คลิกเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ จากแถบของผมนี่เป็นการถอนติดตั้งเนาะอันนี้ ของท่านก็จะเป็นการติดตั้งก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ แล้วก็กดกากบาทนะครับ ไปดูนะครับ ดูที่มาถ้าเราลงเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นส่วนเสริมตรงนี้นะครับ คลิกส่วนเสริมแล้วก็จะชื่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ คลิกไปกรณีนี้ไม่สามารถเข้าได้นะครับ กากบาท แล้วก็วิธีแก้ก็คือ ปิดนะครับ ปิดฟอร์มใหม่แล้วก็ เข้ามาใหม่ครับ ฟอร์มนะครับ เป็นการกระตุ้นมันนะครับ เพราะเมื่อกี้เราคล้ายๆ แบบเราจะไปติดตั้งใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ไปที่ส่วนเสริมตรงนี้นะครับ แล้วก็ Certificate นะครับ EM นะครับ ขึ้นมาอ้าวยังไม่มีนะครับอ๋อโทษทีโทษทีถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้เราก็ต้องปิดใหม่หมดเลย แล้วก็ ไปเข้าล็อกอินใหม่นะครับ ล็อกอินใหม่ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหานะครับ แก้ไขปัญหา ในกรณีที่มันยังไม่ขึ้นนะครับ เอาใหม่นะครับ ไปที่โฟลเดอร์นะครับ Drive นะครับ Drive เสร็จแล้วไปที่โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะครับ ตรงนี้เนาะ นะครับนี่เราสร้างไว้นะครับไม่นะครับ แล้วก็เพิ่มเติม ฟอร์มนะครับ Google Form นะครับ เป็นการสร้างแบบทดสอบนะครับ แล้วก็ไป ที่ส่วนเสริมนะครับ ไปที่ เราโหลดมานะครับ ต่อจากนั้น Embed นะครับ เปิดมาใช้งานนะครับ มันก็จะขึ้นตรงด้านข้างตรงนี้ตรงนี้ตรงกลางนะครับ ก็ get start นะครับเป็นการเริ่มใช้งานนะครับ และตรวจสอบทีละหน้าเลยนะครับ <coughs> ใช้เวลาโหลดหน่อยนะครับ เห็นไหมครับก็มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ดูนี่ครับ turn on นะครับ ต้องเปิดให้เป็น turn on เพราะว่ามันขึ้น turn off อยู่นะครับ เป็น off อยู่เนาะ เดี๋ยวเปิดให้มัน เปิดการทำงานกันนะครับ please wait กันรอแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อจากนั้นนะครับไปที่อันที่2นะครับ คลิกดูนะครับว่าถ้าเรากรอกข้อมูลแล้วมันจะข้อมูลจะมาตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ ทั้งชื่อนะครับ ชื่ออีเมลนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆนะครับ top score total score นะครับ คือการข้อสอบผ่านผ่านหรือไม่ไม่ผ่านแล้วก็ ID ของเกียรติบัตรนะครับ full name นะครับ เราจะใช้ตัวนี้ full name กับ ตรงนี้นะครับ certificate ID นะครับ เลขอ้างอิงนะครับ <coughs> โอเคนะครับ ไปตรงนี้ก่อนเราจะไปสร้างก่อนนะครับ สร้างตัว Google Slide ตรงนี้นะครับ เกียรติบัตรนะครับ เราสร้างไว้แล้วเนาะก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เพื่อเราจะเอาข้อมูลตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ให้ไปปรากฏ ในเกียรติบัตรของเราก็คือตรงนี้ก็ full name ตรงนี้ certificate ID นะครับ วิธีเพื่อไม่ให้ผิดพลาดใช้วิธีก๊อปนะครับคลิกขวาคัดลอกนะครับ แล้วก็ไปที่กล่องข้อความนะครับ แล้วก็วาง แล้วก็จัดกึ่งกลางนะครับ อย่าลืมนะครับกึ่งกลางกึ่งบนกึ่งล่างเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฟอนต์นะครับ ไทยสารบัญ ตัวหนานะครับ แล้วก็ขยาย ใส่เครื่องหมาย ปีกกา นะครับ ทั้งหน้าด้านหลังนะครับ2ครั้งนะครับ เป็นการ คำสั่งการดึงข้อมูลมาโชว์นะครับ ต่อไปก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวขยายขออนุญาตขยายก่อน จะไม่เห็นแล้วก็ไปที่กล่องข้อความนะครับ ก็ตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปที่ ตรงชีตตรงนี้นะครับ คลิก Copy มานะครับ เราไปที่เกียรติบัตรเราแล้วก็วางนะครับ อย่าลืมปีกา2อันนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนฟอนต์นะครับ เป็นไทยสารบัญนะครับ แล้วก็เพิ่มขนาด ให้มันเท่ากับ ตัวข้างบนนี้นะครับ อย่าลืม นี่นะครับกึ่งกลางนะครับ จัดให้มันตรงนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็ได้2อันละ ต้องกดบันทึกตรงไหนเอ่ยไม่มีนะครับ เพราะว่ามันจะบันทึกอัตโนมัตินะครับจำชื่อตรงนี้นะครับ AIR นะครับตรงนี้นะไปที่ฟอร์มต่อนะครับ อันนี้เราไปดูตรงนี้เนาะคลิกตรงนี้เรามันจะขึ้นตรงชีตนี้นะครับ ทีนี้เราไปตั้งค่าถ้าเราสอบกี่คะแนนถึงจะผ่านนะครับเอาสัก70พอนะครับนี่มันจะยากไปนะครับ80 70แล้วแต่นะครับ แล้วก็อันตรงนี้ template ก็คือเราจะเลือกกิตติบัตรนะครับ ไปที่ลูกศรนะครับ ไป use custom template นะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ให้เราเลือกนะครับ ก็ select new นะครับ มันก็จะไปหากิตติบัตรที่เราสร้างไว้นะครับ เราตั้งชื่อว่า AIR นะครับ นี่ไงครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็ select นะครับ แล้วก็ save change นะครับ ตรงนี้จาก golden นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น AIR เป็นแล้วนะครับอันนี้สังเกตนะครับ อันนี้ผมจะใช้อีเมลขององค์กรนะครับ จะได้ 1,500 ฉบับนะครับ ต่อ 1 วันนะครับ ถ้าเป็น Gmail ธรรมดาก็จะเป็น 100 ฉบับต่อ 1 วันนะครับ ต่อไปไปตั้งค่านะครับ ไปที่ Advanced นะครับ Advanced แล้วก็ไปพิมพ์ อันนี้ก็คือ message ก็คือกล่องข้อความที่เราจะพิมพ์เข้าไปนะครับ หลังจากเรา สอบเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ขอบคุณขอขอบคุณ ที่ทำ แบบทดสอบ เมื่อ ผ่าน จะ ได้รับ เกียรติบัตร จาก ทาง E mail นะครับ ทาง E mail นะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้จะส่งในนามอะไรนะครับ แล้วก็ ระบบ ผมใส่เลย ระบบ เรียนออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็สปป.ใส่ชื่อหน่วยงานไปเลยครับเชียงใหม่ เขต 2นะครับ E mail หัวข้อส่ง เกียรติบัตร ผู้ ผ่าน เกียรติบัตรคำว่าบัตรนะครับเกียรติบัตรผู้ผ่าน การอบรม หลักสูตร คัดกรอง แล้วก็อันนี้ก็เรียนผู้เข้ารับการอบรม อันนี้คือเป็นกล่องข้อความ อบรม อบรม ขอแสดงความยินดีขอ แสดงความ ยินดี ท่านผ่านการอบรม นะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เซฟนะครับ จะเป็นการตั้งค่านะครับ มาเรียบร้อยแล้วหมดละแถบหมดละทีนี้เราจะไปสร้างข้อสอบนะครับ แล้วก็ย่อลงตรงนี้นะครับ ไปตั้งชื่อข้อสอบเลยข้อสอบ หลัง อบรม หลักสูตรคัดกรองนะครับ อันนี้ไม่มีชื่อแล้วก็แค่คลิกตรงนี้มันก็จะเป็นชื่อให้ตัวอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นคำอธิบายนะครับ เราก็ไปที่ ข้อสอบของเราเลยนะครับ ก็เอาคำชี้แจงตรงนี้มานะครับ Copy นะครับ มาวางเลยนะครับ เนี่ยอย่าลืมตั้งค่าก่อนนะครับ ไปที่ฟันเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ ให้คลิกข้างบนสุดตรงนี้นะครับ เนาะอันนี้จะอีเมลตอบกลับนะครับ แล้วให้ ถ้าท่านใดใช้ อีเมลขององค์กรนะครับ ให้คลิกตรงนี้ออกนะครับ ถ้าเป็น Gmail จะไม่มีนะครับ ถ้าเราไม่คลิกตรงนี้ออกก็เฉพาะหน่วยงานของเราเท่านั้นนะที่จะใช้ได้นะครับ คลิกตรงนี้ออกแล้วก็ กดบันทึกนะครับ มันก็จะบังคับใส่อีเมล เพื่อจะเอาอีเมลตรงนี้เนี่ยส่งเกียรติบัตรนะครับ มอบรับเป็นที่รับเกียรติบัตรนะครับ full name นะครับจำได้ไหมครับ ตรงนี้นะครับ full name เราจะนำ ข้อมูลไปใส่ตรงนี้นะครับ full name นะครับ เราสามารถแก้ได้นะ แค่เป็นภาษาไทยก็ได้ครับชื่อ แต่มันไม่กระทบกับตัว full name ตรงนั้นนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไป บอกให้เขานะครับว่าควรจะใส่แบบไหนนะครับ ก็คือคำอธิบาย นะครับ เราเขียนว่าตัวอย่าง <coughs> นายสุ บริ โอ้ ริบูล นะครับก็จำเป็นต้องกรอกนะครับ ต่อไปเป็นคำถามที่เราจะเอาอะไรไปแสดงในเกียรติบัตรบ้าง เราไม่เอาเราก็ ลบนะครับ ต่อไปเริ่มตัวคำถามละนะครับ เราก็ไปก๊อปตัวคำถามมาเลยนะครับ Copy นะครับ วางนะครับ ช้อยทั้งหมดเลยนะครับ Copy คอควายนะครับจำไว้นะครับคอควาย วางนะครับ อันนี้ไม่ใช้ก็ลบออก ลบออก ลบออกนะครับ เฉลยนะครับ กดคอควายแล้วก็ใส่คะแนนนะครับ1เสร็จสิ้นนะครับจำเป็นต้องทำทุกข้อ แล้วก็ไปเพิ่ม ตัวข้อสอบนะครับ ไปที่ข้อที่2ข้อที่2ก็ คัดลอกนะคำถามมานะครับ แล้วมาวางนะครับ ต่อไปนะครับ คัดลอกช้อยทั้งหมดเลย Copy มาวางตรงนี้แล้วก็วางเลยที่ขวาวางCtrl V ครับวางนะครับ ก็ ไปเฉลยนะครับ คลิกข้อที่ถูกต้องแล้วก็ เพิ่มคะแนนนะครับ เสร็จสิ้นนะครับ จำเป็นต้องทำ ข้อที่3นะครับ ข้อที่3ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ วางตรงนี้นะครับ แล้วก็ไป กลับมานะครับ ตอบงองูนะครับ ข้อที่3เอา Ctrl V วางนะครับ เฉลยคำตอบแล้วก็งองูอย่าลืมใส่ คะแนนแล้วก็ เสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จำเป็นอันนี้ผมยกตัวอย่าง3ข้อพอนะครับ ถ้าทุกท่านสามารถเติมได้เรื่อยๆนะครับ นะแล้วก็เราทำตั้งแต่70คะแนนนะครับ ปกติจะเป็น30ข้ออันนี้เพื่อเป็นการ สาธิตนะครับ3ข้อเนาะ ทีนี้เราจะทดสอบว่าเราทำได้หรือไม่นะครับเกียรติบัตรจะส่งไปหรือไม่นะครับ คลิกไป แสดงตัวอย่างหรือว่าคลิกไปที่ส่งเลยนะครับ ส่งแล้วก็ไปเอาลิงก์ตรงนี้นะครับ ไปส่งอีเมลให้คนอื่น หรือว่าส่งทั้งกลุ่มไลน์หรือว่าจะทำเป็นQR code ก็ได้นะครับ คลิกขวา Copy หรือว่าจะคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วไปเปิด เว็บอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ที่ช่อง URL ว่า gg.gg นะครับ enter นะครับ มันก็จะขึ้นเว็บนี้ขึ้นมานะครับ เป็นการสร้าง ลิงก์ URL ที่ยาวๆนะครับ แล้วก็คลิกแล้วก็คลิก Ctrl V คือวางนะครับแล้วก็ คลิกให้มันสั้นนะครับ มันก็สั้นเราก็สามารถก๊อปตรงนี้นะครับ ส่งให้อีเมล ผู้เข้าที่จะร่วมทำเกียรติบัตรหรือว่าจะแชร์ทางหน้าเว็บไซต์ทาง Facebook อะไรก็ว่าไปนะครับ หรือว่าจะทำเป็น QR code นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คลิก QR code นี่มันก็เราก็คลิกขวา เซฟไปแล้วก็ copy นะครับ ไปไว้ในกระดาษ ข้อในกระดาษเขาเรียกว่าเกียรติบัตรในกระดาษ แผ่นพับนะครับ หรือว่ากระดาษข้อสอบแบบนี้เราให้กระดาษ A4 ใหญ่ๆ ให้ของมือถือข้อสองอะไรนะตรงนี้นะครับเนาะ หรือว่าเราจะ หรือลองทำดูนะครับ ผมจะก๊อปตัวนี้ copy นะครับ แล้วไปเปิดอินเทอร์เน็ตใหม่เสมือนว่าผมส่อง QR code ละแล้วก็ผมคลิกตามลิงก์ละนะครับ มันจะมาตรงนี้นะครับ ก็ เข้าไปทำข้อสอบดูนะครับ มาแล้วนะครับ ข้อสอบนะครับ ที่อยู่อีเมลก็ใส่ไปอันนี้ผมใส่ สุภาพ a@gmail ธรรมดาเนี่ยนะครับ ใส่ชื่อตามตัวอย่างนะครับนาย สุภาพ บริบูรณ์ เมื่อกี้จำตัวเฉลยอยู่นะครับ คอควายคอควาย งองูแล้วก็กดส่ง นะครับ ข้อความที่เรากรอกไปตั้งค่าใน Advanced นะครับ จะขึ้นขอบคุณครับ ที่ทำแบบทดสอบเมื่อผ่านส่งที่ E mail นะครับ มาดูอีเมลที่ผม ใช้อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ลองไป ที่ Gmail ดูนะครับ Gmail ว่าจะเกียรติบัตรจะมาหรือไม่นะครับ ลองมาดูกันเลย เห็นไหมครับ ระบบเรียนออนไลน์นะครับ ส่งเกียรติบัตรผู้ผ่านหลักสูตรคัดกรองนะครับ คลิกไปนะครับ แล้วก็คลิกดูเกียรติบัตรว่าโอเคไหมเห็นไหมครับ มีข้อบกพร่องยังไงครับ 1 ตัวต้องใหญ่กว่านี้นะครับ 2 เห็นไหมครับ เรา ช่อง มันเล็กไปเราต้องขยายเห็นไหมครับ ทีนี้โอเค ไปเลยไปแก้กันเลยครับ ไปตรงนี้ เกียรติบัตรตรงนี้ครับ AR ตรงนี้นะครับ คลิกไปตรงนี้มันเล็กไปก็ขยายให้มันยาว ชื่อสิ เผื่อมีคนชื่อยาวเนาะเราก็ต้องขยายอีกสักหน่อยนะครับ จุดนี้คือจุดกึ่งกลางนะครับ ก็ขยับให้มันกึ่งกลางนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือมันเล็กไปใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นหน่อย โอเคนะครับ แล้วก็ต้องมีบันทึกอัตโนมัติเรียบร้อยนะครับ ลองทดสอบอีกรอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เป็นการทบทวนเป็นในตัวเนาะ ตรงนี้นะครับ ทบทวนในตัวก็แล้วกันนะครับ ไปที่ส่งนะครับ แล้วก็นี่ copy แจกไปเลย หรือว่าจะมาทำให้มันสั้นก็เข้าไปที่ gg.gg แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ว่างนะครับ แล้วก็ตัดให้มันเล็กลงนะครับ copy นะครับ อันนี้มันจะเปลี่ยนตลอดได้ไหมครับ เปลี่ยนตลอดนะครับ เราวางตรงนี้เลยนะครับ ว่างนะครับ enter นะครับหมุนไปที่ตัวข้อสอบนะครับเห็นไหมครับทีนี้ก็ใส่ E mail เดิมเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จำกัดว่าได้หนึ่งครั้งนะครับ คอควาย คอควาย งองู แล้วก็ส่งนะครับเห็นไหมครับ มาแล้วของข้อความ ลองไปเช็ค E mail อีกทีนะครับ มาหรือยังนะครับปั๊บยังไม่มา ต้องรอนะ ต้องรอสักครู่นะครับ มากำลังจะตรวจสอบนะครับ แล้วก็ระบบก็จะส่งมานะครับก่อนที่จะมาย้อนดูเราไปเช็คกันก่อนนะครับ ว่าทบทวนเนาะทบทวนนะครับหนึ่งเราต้องสร้างโฟลเดอร์เนาะสร้างโฟลเดอร์นี่ใน Drive นะครับ แล้วก็สร้างเกียรติบัตรโดยใช้ Google Slide นะครับ แล้วก็ที่ Google Slide อย่าลืมให้พิมพ์คำว่า full name หรือว่าไป copy มานะครับ ID ของมันนะครับปีกานะครับ2อันนะครับ จัดกึ่งกลางให้เรียบร้อยนะครับตัวข้อสอบนะครับ ตัวข้อสอบเนาะตัวข้อสอบเราก็เอามานะครับ จาก Word Copy มาทีละข้อตรงนี้นะครับแล้วก็ทำเกียรติบัตรจากออกแบบเกียรติบัตรจาก PowerPoint แล้วก็บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ โดยที่ไปที่ไฟล์แล้วก็บันทึกเป็นนะครับโฟลเดอร์อบรมแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนเป็น PNG ตรงนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับ กดบันทึกนะครับเรามาดูซิมาแล้วนะครับมานะครับระบบเกียรติบัตรนะครับ มาเพราะว่าเราใช้ชื่อ E mail เดิมนะครับมันจะมาอยู่2ฉบับคลิกดูดูได้อันไหนล่าสุดนะครับ ดูเวลา อันนี้9นาที อันนี้12นาทีอันนี้ล่าสุดนะครับ คลิกดู เห็นไหมครับ จากเลข1เป็นเลข2แล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ลงมาแล้วเรายืดไปแล้วแล้วตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับโอเคนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับโอเคนะครับ วันนี้แค่นี้กันนะครับ สวัสดีครับ